ก็ที่ที่ฟาร์มลุงก็คือจะใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ
อืม
ไอ้เจ้าเพชรเมื่อกี้นะตัวใหญ่ๆเนอะรอนะเหมือนมันใหญ่ขึ้นไม่รู้
<laughs>
<laughs> เนอะมาเที่ยวก่อนมันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะไอ้เพชรน่ะในหนึ่งตัวข้างใน
อ่าใหญ่โอ้โหก็มันกินก็มันกินบะไหล
ดูตัวข้างในครับ เออผมมาตอนนี้กี่เดือนนะเดี๋ยว
<laughs>
ไม่กี่เดือนนะสี่ห้าเดือนป่ะสี่เดือน
อืม ใหญ่อันนี้โอ้โหไม่ต้องพูดมันกิน ลูกมันก็ช่วยนะให้นอนให้ลูก
อ๋อเนี่ยลูกเจ้าเพชรนะครับที่ยืนอยู่เนี่ย
นู่นลูกนั่นนี่นี่ก็ลูกเพชร นู่นตัวผู้นะช่วย
ที่ยืนอยู่นะครับ
อ่ายืนแล้วก็ลูกมัน
เดี๋ยวผมดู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 ยืนดูยืน เอาเป็นเลย
เจ้าเพชร
ก็ลูกเจ้าเพชรส่วนใหญ่ก็แดงเนาะ
อ่าโอ้โหโจ๊ะ
ให้ลูกแดงใช้ได้เลยครับนุ่นพ่อมัน
อืมก็โน่นดูลูกเห็นแป๊ดแป๊ดแป๊ด
อืม แข็งแรงด้วย คลอด อ๋อไอพ่อพันธุ์ตัวก่อนนะนะ ที่ลุงปล่อยไปนะ ตัวนี้ก็ท้องอยู่ใช่ไหมครับลุง
ท้อง
ตัวนี้กี่เดือนแล้วครับเนี่ย
นี่ทำมากี่เดือนแล้วนะนักว่า ห้าหกเดือนแล้วมั้งเนี่ย
นมเต้านมเริ่มใหญ่แล้ว อันนี้ก็มีกระทบหน่อย
อืม
หูยาวนิดนึง ข้อดีคือได้โครงนะครับเอามาเอามาบ้านใส่ก็จะออกมาหนาใหญ่สูง
อ่า
หุ่นใช้ได้เลยเนาะ
ได้ได้
เออเมื่อกี้เห็นลุงว่าขายออกไปเดี๋ยวปล่อยไปกี่ตัวนะครับผม
ห้าตัว
ห้าตัวเลยปีนี้ ปีนี้ห้าตัวเนาะ เอ่อปล่อยออกไปรุ่นไหนครับลุง
ไม่งัวท้องท้องงัวท้อง
งัวท้องเนาะ คือพร้อมกับลูกเจ้าเจ้าเพชรเลย
อ่า
ก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้ตัวผู้ตัวเมีย
<laughs>
ราคาแรงไหมครับลุง
ไม่แรงเท่าไหร่
ประมาณได้ครับประมาณได้ไหมคุณเป็นใครสนใจ
ประมาณ ห้าหมื่นกว่าบาท
โอ้ไม่แรงไม่แรงได้แม่ท้องเนาะ
ไม่แรง อ่า
แค่มันได้ลูกมาก็ได้ได้ทุนคืนแล้ว
ใช่
นี่ได้ตัวเมียยิ่งดีเลย
<laughs>
แล้วก็ประกันประกันท้องเนาะ
อ่าประกันท้อง
มีการตรวจ
อืมโอ้ไม่ต้องตัวเราก็ท้องแยะ
อืม
<laughs> ก็ไปไม่กี่วันมันก็ออกแล้ว
เนี่ยครับมีตัวสวยๆนะลูกเจ้าเพชรเนี่ยดูพ่อมันใหญ่
อืม
เข้าไปใกล้ไม่ได้ไหมเนี่ย
ไม่ไม่ได้แก้เข้าไปไม่ได้
มันจะลุม จะลุมไหม
เดี๋ยวมานานไอ้โนนฟูดอ่ะ
ตัวไหนตัวไหน
<laughs> ไอ้เพชรอะไร
เหรอเอาเทียบก่อนได้นี่ไม่ได้แล้ว
<laughs> มันคอยมันเป็นทีทียังไงไม่รู้
อืมแล้วมันมันมันโตขึ้นมันเริ่มอารมณ์ไม่ดี <laughs> ฮอร์โมนมันเยอะ
ไปไปมันฟูดออกกัน
อืม แต่ถ้าเจออย่างนี้มันไม่ไม่มา
ถ้ากลางวันไม่เป็นไรเย็นๆไม่ค่อยไม่อะไรเดี๋ยวมันนั้นมันมันเหมือนจะเข้าคอก
อืม อืมแต่เห็นเห็นด้วยอย่างนี้มันไม่ค่อย
มันไม่นั่นล้วนมันก็กลัว
กลัวเนาะ
อืม
ไม่วิ่งไม่ไม่ไม่ทะลุเนาะ
ไม่ไม่นั่น
บรรยากาศนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรของลุงไว้ให้เนาะ
มันเย็นจะเข้าคอกมันเหมือนทำปอปอ
อื
<laughs> มันเหมือนกลางวันเนี่ยถ้ามันอยู่นั่นไม่นั่น
มอารมณ์ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี เพราะว่าเดี๋ยวว่าเราวัวเราก็ไม่รู้อารมณ์มัน
อืม
เดี๋ยวขอเบอร์โทรลุงวิเชียรไปอีกสักรอบหนะครับผมเบอร์
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดสามเจ็ด
แปดสามเจ็ด
เก้าสามหนึ่งแปด
เก้าสามหนึ่งแปดนะครับผม เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ ทั้งเรื่องหญ้าแพงโกล่านะ จะซื้อหรือจะเอาเป็นท่อนพันธุ์ก็ได้ ลุงบอกว่าตัดเองก็งานละห้าร้อยนะลุงเนาะ บรรยากาศฟาร์มลุงครับแล้วก็เรื่องงัวก็มาดูได้โทรมาสอบถามเบื้องต้นเข้ามาดูได้ ตอนนี้มีตัวที่จะปล่อยไหมครับลุง
ตอนนี้ยังไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
อ่าหมดช่วง
หมดช่วงแล้วปล่อยไปห้าตัวแล้วห้าแม่ ถ้าใครได้ไปผมว่าดีนะเพราะว่าโครงใหญ่ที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 ่คอกลุงเนี่ยที่ฟาร์มลุงเนี่ย แม่มันจะโครงใหญ่ แล้วได้กับพ่อไอ้เจ้าเพชรไปอีก แต่มีเขาทุกตัวไม่โล้นเนาะ
อืม ไม่รู้หรอกกันเนี่ย
เนี่ยครับ เจ้าเพชรเจ้าเพชร ใครสนใจก็อย่าลืมนะครับเข้ามาสอบถามดูได้ เข้ามาดูไว้ก่อนนะลุงเนาะ แล้วตัวเล็กๆนี่เก็บไว้ทำแม่แม่พันธุ์หรือว่าไงครับ
เก็บไว้ขายได้เราก็ขายเราก็ดูจังหวะ
อื มก็แล้วแต่เนาะ
เนี่ยแล้วแต่คน
แต่ส่วนใหญ่จะขายตอนท้อง
อ่าส่วนส่วนใหญ่เราจะขายพึ่งวัวท้องเอาไปเลี้ยงขายคนเลี้ยง
อืมมาแล้วมาแล้วนึกว่ากล้วยนึกว่ากล้วย นึกว่านึกว่ากล้วยไหมนะ
<laughs> วัวเรามันก็จะขายทอดตลาด ส่วนใหญ่จะขายพึกเลี้ยง
อืมขายไปทำพันธุ์ต่อ
อ่า อ่าทำพันธุ์เต้า
นี่นะครับ แต่ถ้าตัวไหนที่เป็นแม่เดิมเราก็จะไม่ปล่อยเนาะเอาไปทำที่ให้ลูกสวยๆเนาะแล้วคัดไว้
อ่า
แต่ดูสวยใช้ได้ครับ เห็นลุงเขาว่าเข้าไปดูใกล้ไม่ได้นะเห็นไอ้เพชรมันอารมณ์ไม่ค่อยดีบางวัน
<laughs>
ต้องระวัง
มันเย็นมันจะเข้าคอกมัน
อืม เร็วนี่เร็ว ชื่ออะไรเนี่ยตัวเล็กเนี่ย อันนี้ตัวเมียตัวเมีย
ยังไม่ได้ตั้งชื่อ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ตัวเมียตัวเมียเนี่ย
<laughs>
นี่ครับลูกลูกเจ้าเพชรเนาะ
อ่า
เร็ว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  มาแล้วมาแล้วเร็ว เร็ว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  มาแล้วมาแล้วดูได้กินกล้วยมาแล้ว
ดู ดูมาเนี่ย
อ๋อเห็นกล้วยอ๋อเห็นกล้วยนี่ อ๋อ
เออ
นี่คนเลี้ยงคนเลี้ยง
เอาไปเลยนะ
มาแล้วมาแล้วตัวใหญ่มาแล้วตัวเล็กไม่ได้กินแน่ ตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่มาแล้ว นี่ฝึกให้กินกล้วยก็ดีนะลุงเนาะ เพราะเวลาบางทีเราปล่อยไอ้ให้ให้กินยาเนาะ
อืม
ยัดเข้าไปในกล้วยเลย
อ่า
เออสอบถามหน่อยครับลุงแล้วในการเลี้ยงเนี่ยปัญหามีไหม
ไม่มีแล้วมันก็ ธรรมชาติงัวมันก็ไม่เป็นอะไรมากมายแหละ
อืม อะไรนะลำปี
อืมไอ้ลำปีมันมามันก็มันก็มียารักษา
ลำปี แต่ที่ที่คอกลุงก็คือฉีดฉีดไอ
ฉีดฉีดครับ
ฉีดฉีดวัคซีนเนาะ
พอกินก็ต้องฉีด
แล้วไอ้นี่นะครับที่กำลังเป็นอยู่เนี่ยอะไรนะไข้ขาแข็งไข้สามวันเลยเนี่ย
อ่า อ่า มันก็เป็น
ที่ที่คอกเรามีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี นานๆจะเป็นสักทีเป็นที่ยาเรียกก็ให้
อืม ครับ ก็คือต้องดูรักษาตามอาการไปเนาะก็มียามีอะไรอยู่เนาะ
อ่า มีมันก็มีสัตวแพทย์
อ๋อลุงลุงลุงฉีดเองหรือว่าเรียกหมอ
มีมีหม้อครับ
ผมมีหมอประจำเนาะ
อืม
เดี๋ยวดูลูกเจ้าเพชร ที่ตัวเมียเนาะ
มาดูมาเพิ่งเราดูมันยืนใช่ไหม
หุ่นใช้ได้ เดี๋ยวเขาถ่ายเจ้าเพชรหน่อย นี่เจ้าเพชรพ่อพันธุ์นะครับ โอ้โหยืนรอเลย
เพชรทำฟืนหน่อยสิเพชร
ดูมันจ้องจ้องไงไม่รู้เนี่ย
เออทำฟืนหน่อยทำฟืนหน่อย
ดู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  มาแล้ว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 
อ่า
ใหญ่มากเลยเจ้าเพชร
เอากล้วยไปเลย
มันจะใหญ่ขึ้นเลยเนี่ย
ใหญ่ใหญ่
โอ้ดูดูกระโหลกมัน กระโหลกหนามาก
ยายา
เจ้าเพชรครับรอรอรอ
อืม
สวยๆนั้นเลยของลุง บังเจ้าเพชรหมดเลย <laughs> นี่ฮะเจ้าเพชรที่ลุงกำลังลูบอยู่เนี่ย หล่อใช้ได้เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
อันนี้กี่กี่ปีนะลุงเจ้าเพชรเนี่ย
ไอ้เพชรนี่นะกูจะต้องสร้างน้ำแล้ว
สามเนี่ย สามเนาะ
อ่าประมาณ
สามน้ำ ดูครับหุ่นใหญ่แข้งขาโอ้โหดู ข้อขาใหญ่
ช่วงนี้มันมันล่ำดิ
อ่าผมว่ามันผิดตานะ ที่มาเที่ยวก่อนมันจะบางกว่านี้หน่อยนึงนะ
เนี่ย ก็มันกินโอ้โห
นี่เจ้าเพชรครับ
มันกินกล้วยเยอะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่อ่าโชว์หน่อยเพชรโชว์หน่อย นี่ลุงเขาได้มานะครับ เป็นบาร์มันเกือบเกือบเลือดร้อยเนาะ
อ่า
ผมว่ามันเป็นเลือดร้อยเลยได้เลยนะเนี่ย
เลือดเก้าสิบ
อืม
เขาเช็คดูแล้วเราไม่ได้เอาใบมานะ
อ๋อลุงตรวจแล้วเนาะส่งตรวจไอ้ตัวดีเอ
ตรวจแล้ว อ่า
เพราะผมเห็นหลายๆที่เขาบอกว่า
เขามีใบเบให้เต้น
ใช่ใช่เขาบอกว่าให้ให้ส่งตรวจได้เขามีตรวจแล้วก็รับรองให้ได้
อ่า
เพราะผมดูที่เขาบอกว่าบางฟาร์มที่เขาจด เอฟ อ่ะ
นั่นแหละ
ต้องส่งส่งเข้าสมาคม
นี่เราไม่ได้ใบมาเราเลี้ยงธรรมดา
โอ้รอรอรอ
ธรรมชาติ เพชรทำฟืนหน่อยสิเพชร
ดูมันจ้องจ้องไงไม่รู้เนี่ย
เออทำฟืนหน่อยทำฟืนหน่อย
ดูเพชรเจ้าเพชรสุดหล่อเลยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่า
นี่พ่อพันธุ์นะมากเลยเจ้าเพชรยังก็
ใหญ่มากเลยเพชร
มันจะใหญ่ขึ้นเลยดูแข้งขา
แข้งขาใหญ่ใหญ่
โอ้ดูดูกระโหลกมัน กระโหลกหนามาก
ยายา
เจ้าเพชรครับรอรอรอ
อืม
สวยๆนั้นเลยของลุง บังเจ้าเพชรหมดเลย นี่ฮะเจ้าเพชรที่ลุงกำลังลูบอยู่เนี่ย หล่อใช้ได้เลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ใหญ่นะ
ใหญ่ใหญ่
อันนี้กี่กี่ปีนะลุงเจ้าเพชรเนี่ย
ไอ้เพชรนี่นะกูจะต้องสร้างน้ำแล้ว
สามเนี่ย สามเนาะ
อ่าประมาณ